จบกันไปแล้วสำหรับเกมบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ระหว่างแมนยูกับเชลซีที่ลงเอยด้วยการแบ่งแต้มเจ๊ากันไปด้วยรูปเกมที่ชวนง่วงนอนโดยเฉพาะครึ่งแรกแต่ทว่าครึ่งหลังยังมีพอสกอร์ให้ได้เฮกันอยู่บ้างโดยรวมแล้วเป็นเกมที่จืดสนิทอยู่ดีครับเอาเป็นว่าประเด็นหลังเกมจะมีอะไรกันบ้างคลิปนี้เอามาเล่าให้ฟังกันนะจ๊ะ เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็คข้าวเกรียบ PR BigBag อร่อยเข้มเต็มซอง เริ่มต้นที่ทางฝั่งปีศาจแดงต้องบอกว่านับตั้งแต่ที่กุนซือหัวไร้ขนอย่างเอริกเทนฮากโดนเด้งออกไปแล้วดันรุดฟานนิตรอยขึ้นมาขัดตาทับแทนเกมรุกของทีมดูมีชีวิตชีวามากขึ้นหลังเอาชนะจิ้งจอกสยามด้วยฟอร์มสุดร้อนแรงเมื่อเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งเมื่อเห็นแบบนั้นแฟนผีต่างตั้งความหวังไว้สูงครับว่าเกมนี้จะมีผลการแข่งขันที่ดีและสามารถกลับมาเก็บชัยชนะให้แฟนบอลได้ชุ่มชื่นหัวใจแต่พอผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มเกมแมนยูเหมือนกลับเข้าลูปเดิมอีกครั้งมีโอกาสสร้างความอันตรายให้กับแผงแนวรับของเชลซีอยู่หลายจังหวะแต่ก็ดันไปตายจังหวะสุดท้ายตลอดเหมือนผู้เล่นในแผงแนวรุกไม่ได้ซ้อมกันมาพอมีโอกาสได้จบกระดันยังยิงนกตกปลาซึ่งหากมองในแง่ดีนะครับผู้เล่นของแมนยูณวินาทีนี้ดูมีภาษากายดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดมีความมุ่งมั่นทุ่มเทแตกต่างกับยุคเอริกเทนฮากอย่างสิ้นเชิงทางด้านเชลซีเองก็มีสภาพไม่ต่างกันครับโดยเฉพาะการจ่ายบอลที่เต็มไปด้วยความผิดพลาดจนเกือบโดนแมนยูล่อเป้าไปหลายดอกแต่โชคดีที่ทางฝั่งเจ้าบ้านไม่คมถึงกระนั้นเชลซีก็มีจังหวะได้เสียวจากลูกเตะมุมซึ่งโนนี่มาดูเอเก้ครับขึ้นโขกเต็มๆแต่บอลเจ้ากรรมกลับเด้งไปโดนเสาแทนที่จะเข้าประตูพลาดโอกาสทองที่จะขึ้นนำไปก่อนอย่างน่าเสียดายสรุปแล้วเกมในครึ่งแรกเต็มไปด้วยความผิดพลาดของผู้เล่นทั้งสองทีมทำให้รูปเกมมันดูติดๆขัดๆไปหมดไม่ไหลลื่นอย่างที่ควรจะเป็นภาษาชาวบ้านเรียกง่ายๆว่าหมูกัดกันนี่แหละครับพอเริ่มต้นครึ่งหลังรูปเกมก็ไม่มีอะไรแตกต่างไปจากเดิมแต่จุดเปลี่ยนของเกมเกิดขึ้นนาทีที่70ครับมาจากจังหวะโยนยาวของคาเซมิโร่มาให้ราสมุสฮอยลุนน้องเกี่ยวบอลลงอย่างนิ่มนวลแต่ทว่าโรเบิร์ตซานเชสนายด่านของเชลซีดันไปรวบขาหัวหอกปีศาจแดงเข้าเต็มเป้าสุดท้ายกรรมการไม่ลังเลที่จะชี้เป็นลูกจุดโทษและก็เป็นบรูโน่แฟร์นันเดสสังหารเข้าไปไม่มีพลาดจากประตูดังกล่าวครับทำเอาแฟนบอลทางบ้านอย่างผมคิดในใจเล่นๆว่ารูปเกมต่อจากนี้ต้องเปลี่ยนไปด้วยความเมามันเป็นแน่พอคิดได้ไม่ถึง5นาทีเชลซีแม่งก็มาได้ประตูตีเสมอทันควันจากจังหวะซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งของไมเซสไกเซโดซัดไกลจากนอกกรอบเข้าไปซึ่งหลังจากนั้นครับรูปเกมโดยรวมก็ไม่มีอะไรที่น่าพูดถึงจบเกมแบ่งแต้มกันไปด้วยสกอร์1-1แต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงมากสุดหลังจากการดูเกมวันนี้คงหนีไม่พ้นฟอร์มการเล่นของกานาโชที่ต้องพูดตรงๆว่าแม่งโคตรนรกครับจังหวะไหนควรยิงดันจ่ายจังหวะไหนจังจ่ายแม่งก็ยิงเมื่อวานนี้การจบสกอร์ของเจ้าตัวแย่ชนิดที่ว่าเข้าขั้นห่วยแตกสาแหรกขาดมีโอกาสเน่งๆที่จะบวกสกอร์หลายรอบแต่ทุกครั้งดันทำผิดพลาดไปทั้งหมดเท่านั้นยังไม่พอครับมีอยู่จังหวะหนึ่งที่กานาโชหลุดเดี่ยวมาทางซ้ายอามัดดิยาโลวิ่งทำทางหากจ่ายบอลตามช่องให้อามัดรับรองได้ว่าความเร็วที่เหนือกว่ากองหลังเชลซีเขาจะหลุดเดี่ยวไปดวลกับผู้รักษาประตูได้อย่างแน่นอนแต่ทว่ากานาโชครับทำสิ่งที่ผมถึงขั้นทำให้เอาตีนก่ายหน้าผากแม่งดันเลือกจะเลี้ยงต่อไม่จ่ายให้ใครทั้งนั้นก่อนที่จะทำบอลเสียในจังหวะสุดท้ายและก็โดนสวนกลับโชคดีที่คาเซมิโร่ในวัย 32 ครับมีสปีดช้าเป็นเต่าเข้ามาตัดฟาวช่วยเอาไว้ พร้อมตะโกนด่าแทนแฟนผีทุกคนว่าไอ้น้องมึงทำเหี้ยอะไรของมึง ซึ่งหลังจบเกมนะครับหากผมเป็นนารุตฟานิตรอยสิ่งแรกที่ผมต้องทำก็คือเข้าไปปรับทัศนคติการนาโชโดยด่วน ก่อนที่นักเตะแม่งจะออกทะเลไปมากกว่านี้ ว่ากันตามตรงครับแรดฟอร์ดที่เด็กผีด่าเช้าด่าเย็น แต่ทว่าแรดฟอร์ดยังมีประโยชน์ในเกมนี้มากกว่ากานาโชซะอีกนะครับ เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็กข้าวเกรียบ PR BigBag อร่อยเข้มเต็มซอง